ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินติดบรรยากาศวิวคลองนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่4ไร่1งานกับอีก33ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลดอนตูมอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินติดคลองนะครับบรรยากาศดีมากนะครับปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับก็เหมาะนะครับของเราติดถนนนะครับด้านหลังนะครับของเราได้บรรยากาศวิวคลองเลยนะครับของเรานะครับยังขุดเป็นร่องสวนเอาไว้นะครับและปลูกพวกมะม่วงนะครับออกลูกออกผลแล้วด้วยนะครับ นี่ครับมะม่วงนะครับในสวนของเรานะครับ กำลังออกลูกออกผลเลยนะครับและดกมากนะครับนี่นะครับ ครับรอบๆชายขอบที่ดินของเรานะครับของเราก็จะปลูกต้นสักนะครับเอาไว้นะครับปลูกเป็นแนวนะครับนี่ นะครับ ร่มรื่นนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับอันนี้คือถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับของเราติดถนน2ด้านนะครับด้านนี้นะครับจะเป็นถนนลาดยางนะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็ช่วงด้านหลังนะครับของเราติดบรรยากาศวิวคลองเลยนะครับไฟฟ้านะครับเราก็มีแล้วนะครับน้ำประปานะครับเราก็มีแล้วนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณ1กิโลกับอีก500เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้น3296ก็คือเส้นที่มาจากบางเลนนะครับไปดอนตูมนะครับเข้ามา1กิโลกับอีก500เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้น375นะครับก็อยู่ที่ประมาณ3กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวอำเภอดอนตูมนะครับก็อยู่ที่4กิโลกับอีก300เมตรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปติดต่อทำธุระนะครับที่ตัวอำเภอบางเลนนะครับก็อยู่ที่12กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่54กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่55กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่56กิโลนะครับของเราเข้าออกได้หลายทางนะครับด้านนี้นะครับ ไปดอนตูมได้นะครับไปนครปฐมได้นะครับ ไปบางเลนได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะไปด้านนี้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ผมให้ดูสภาพแวดล้อมนะครับรอบๆที่ดินของเรานะครับไปนี่นะครับอันนี้ก็คนกรุงเทพนะครับที่เข้ามาซื้อและปลูกบ้านอยู่นะครับและนี่เหมือนกันนะครับเรามีเพื่อนบ้านนะครับถือว่าไม่เปลี่ยวนะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่ครับด้านนี้นะครับของเราก็ติดถนนคอนกรีตนะครับ นี่ครับแนวเขตของเรานะครับ นี่ครับเรามองเห็นเสาอยู่นี่นะนี่ครับ แปลงนี้นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ2รอบนะครับ รอบนี้นะครับเจ้าของก็ปรับลงราคาลงมาหน่อยนะครับแต่2รอบที่ผมรีวิวนะครับเขาตัดหญ้าตัดอะไรออกนะครับดูสวยนะครับแต่รอบนี้นะครับอาจจะรกนิดนึงนะครับผมให้ FC ดูภาพมุมสูงประกอบไปด้วยนะครับ ครับจากตัวนี้นะครับไปถึงประมาณเสาไฟฟ้านะครับ ด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ60เมตร นี่คือด้านหน้านะครับ แล้วก็ความลึกนะครับที่ติดถนนด้านนี้นะครับ จากตัวนี้นะครับไปถึงด้านที่ติดคลองเลยนะครับ ครับความลึกด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ85เมตรนะครับ ไปนี่นะครับ85นะครับ ส่วนนี้นะครับเรามานี่เลยนะครับ แล้วก็ตามชายขอบนะครับ ของเราจะปลูกพวกต้นสักต้นไม้ ยืนต้นเอาไว้นะครับ จะรกหน่อยนะครับ ด้านหน้านะครับเนี่ย ถ้าเคลียร์ออกให้โล่งเลยนะครับ จะเป็นวิวที่สวยนะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยคือด้านที่ติดคลองนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ชอบที่ดินติดคลองนะครับ ของเรามานี่เลยนะครับ ไปถึงด้านโน้นนะครับ ครับนี่นะครับ แนวเขตของเรานะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยเสาตรง ด้านหน้านี่นะนี่นะครับเนี่ยเสาเนี้ยนะครับนะนี่ครับแนวเขตเราถึงตรงนี้นะครับ ครับแล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับ จากตัวนี้นะครับ เราไปถึงด้านที่ติด คลองเลยนะครับ ของเราก็จะไปตามแนว ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับนั่นนะครับ ครับความลึกด้านแถบนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ80 เมตรนะครับ เนี่ยเพื่อนบ้านเราอยู่นี่ก็มีนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นทางทิศตะวัน ตกนะครับ ด้านนี้นะครับ ส่วนทิศตะวันออกนะครับ จะเป็นทิศที่ อยู่ด้านคลองนะครับ อันนี้คือทิศตะวันออกนะครับ นี่ครับไฟฟ้านะครับ เราก็มีแล้วนะครับ น้ำประปานะครับ ออกไปนี่นะครับ ก็จะไปถึงอบตนะครับ จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ ไปถึงอบตนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ700 เมตรนะครับ ออกไปนี่เลยนะครับ ครับผมพาเข้ามาดูด้านในนะครับ นี่ครับ อันนี้แปลงที่ดินของเรานะครับ ของเราถือว่าเป็นที่ สูงพอๆกับถนนเลยนะครับ ถ้าถมก็ถมเพิ่มนิดหน่อยนะครับนี่ขึ้นที่ผมยืนอยู่นะครับ เห็นไหมครับถนนนะครับเนี่ยของเราถ้าจะ เท่ากันเลยนะครับเนี่ยถ้าถมนะครับก็ถมไม่เยอะนะครับ ครับเดิมทีนะครับของเราขุดเป็นร่องสวนเอาไว้นะครับ ปลูกมะม่วง ปลูกต้นพะยูงปลูกพวกต้นไม้ยืนต้นนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือ ที่ดินของเรานะครับ อันนี้คือเขาทำเป็นทางเอาไว้นะครับเผื่อท่านใดจะไปปลูกบ้านริมคลองนะครับ ได้บรรยากาศเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือต้นไม้ที่อยู่ในที่ดินของเรานะครับ นะครับ ถ้าเราซื้อนะครับ เราให้แมคโครนะครับ เคลียร์ออกแล้วก็เก็บต้นไม้พวกนี้เอาไว้นะครับ นะครับ เป็นบรรยากาศเขาเรียกว่า บรรยากาศ วิวแบบ บ้านๆเลยนะครับ วิวธรรมชาติเลยนะครับ เนี่ยด้านข้างนะครับเราก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ครับเจ้าของขายเหมานะครับ ที่ดินเนื้อที่4ไร่1งาน33ตารางวานะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลดอนตูมอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายเหมาอยู่ที่3.6 ล้านนะครับ ต้นไม้ใหญ่เนี่ยครับที่เราเห็นด้านหน้านะครับอันนี้คือเจ้าของที่เขาปลูกไว้นะครับ นี่ครับหรือว่าวันข้างหน้านะครับ ถ้าเราไม่เก็บเอาไว้นะครับ เราก็ให้แมคโครออกนะครับ เอาไว้เฉพาะบางส่วนที่เราจะใช้ก็ได้นะครับ นะครับของเราขุดเป็นร่องสวนเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเรา จะเคลียร์กลบนะครับเพราะว่าร่องสวนเนี่ยคือไม่ได้ขุดเป็นร่องใหญ่นะครับร่องนิดเดียวนะครับ เนี่ยเราเคลียร์กลบก็ได้นะครับ นะครับเหมาะสำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศ วิวธรรมชาตินะครับเหมาะปลูกป่าทำโคกหนองนานะครับเหมาะเลยนะครับ เนี่ยครับนี่คือร่องสวนนะครับที่เราขุดเราไว้นะครับเนี่ย นะครับเป็นร่องที่ปลูกต้นไม้นะครับเราจะขุดใหญ่หน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นร่องน้ำนะครับนิดเดียวนะครับ นะครับจะเป็นร่องเล็กๆนะครับเนี่ย ครับส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับที่ปลูกเอาไว้นะครับแต่ถ้าเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะแบ่งโซนเอาไว้นะครับคือปลูกเป็นพวก ต้นมะม่วงนะครับ เป็น พวกผลไม้กินผลนะครับเนี่ย นะครับของเรามานี่เลยนะครับ ถ้าถมก็ถมไม่เยอะนะครับเพราะว่าที่ของเราเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเป็นที่ค่อนข้างดอนนะครับ นี่ครับของเราแนวเขตเรามาถึงตรงช่วงนี้นะครับ นี่นะครับแนวเขตเรานะครับ แล้วก็จากนี้นะครับผมย้อนกลับไปนู่นนะครับ นั่นคือด้านหน้าถนนนะครับ ความลึกนะครับจากถนนนะครับมาถึงด้านคลองนะครับด้านแถบนี้จะอยู่ที่ประมาณ80เมตรนะครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับนี่ฟืบนะครับนี่คือด้านหลังนะครับที่ติดคลองนะครับ ครับด้านท้ายนะครับจะกว้างกว่าด้านหน้านะครับด้านหน้ากว้าง60นะครับด้านท้ายจะอยู่ที่ประมาณ85เมตรนะครับเนี่ยด้านท้ายก็คือจากตรงเนี้ย ตรงเสาเนี่ยนะครับก็มานี่เลยนะครับ นะครับจนไปถึงที่ติดถนนอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับตรงคลองนะครับถ้า อบต.เขาเคลียร์พวกผัก ตบออกนะครับเดี๋ยวตรงคลองนะครับจะเป็นคลองที่โล่งสวยเลยนะครับ นะครับและคลองนี้นะครับจะมีน้ำทั้งปีนะครับ คลองก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะครับถ้าเราเคลียร์ตรง คลองนะครับแล้วก็แต่งขอบให้ดีๆหน่อยนะครับเนี่ยสวยนะครับ นี่นะครับมะม่วงนะครับ โอ้โหได้ พริกน้ำปลาหวานนะครับเนี่ยได้กะปิหน่อยนะครับ เข้ากันดีเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเนี่ย ครับมะม่วงนะครับของเรามีอยู่หลายต้นเลยนะครับ และแต่ละต้นนะครับก็ออกลูกออกผลแล้วด้วยนะครับ มี เหลืองขมิ้นนะครับก็มีนะครับอกล่องก็มีนะครับน้ำดอกไม้นะครับก็มีนะครับ หรือว่าท่านใดซื้อนะครับเรา เก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับในอนาคตนะครับก็เหมาะนะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับ ให้แมคโครเคลียร์ออกให้โล่งนะครับเก็บพวกต้นมะม่วงไว้นะครับต้นไม้ใหญ่เอาไว้นะครับจะเป็นวิวสวยเลยนะครับ นี่ครับต้นมะม่วงนะครับมีหลายต้นเลยนะครับ นี่ครับอันนี้สีสวยดีนะครับมะม่วงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหสีสวยดีนะนี่ครับ นี่ FC รู้ไหมครับว่ามันชื่อมะม่วงอะไรนะครับนี่ครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับผม ไม่รู้ว่าม่วงอะไรแต่สีสวยดีนะครับ ลูกใหญ่ด้วยนะครับ นี่นะครับเนี่ย เห็นมีอยู่ สองต้นนะครับมะม่วงสีนี่นะครับโน่นอีกต้นหนึ่งนะครับ อ๋อมีหลายต้นนะครับนะนี่ครับอันนี้ก็มีนะครับอันนี้ก็มีนะครับนี่พามาดูใกล้ๆนะครับ สีสวยดีนะครับ นี่นะครับให้ดูใกล้ๆเลยนะครับมีหลายต้นนะครับมะม่วงนี้นะครับ เวลาเขาแก่นะครับเขาจะออกสีม่วงๆหน่อยนะครับ นี่ครับส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นบรรยากาศวิวคลองนะครับ อันนี้คือช่วงด้านท้ายนะครับ นี่ครับของเรามานี่เลยนะครับ จนมาติดถนนคอนกรีตอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับด้านแถบนี้นะครับ ของเราจะปลูกต้นสักเอาไว้นะครับเป็นแนวรั้วด้านนี้นะนี่ครับ นี่ครับของเรามานี่เลยนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับการเดินทางง่ายสะดวกสบายนะครับจากถนนเส้นหลักเข้ามานะครับก็อยู่ที่ประมาณ1กิโลกับอีก500เมตรนะครับเข้ามานิดเดียวนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่4ไร่1งานกับอีก33ตารางวาด้วยนะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลดอนตูมอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ เจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่3.6 ล้านนะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณครับ